นี่นะคะ fitting มา ตื่นแต่เช้ามากเช้าตู่เลยอะ แล้วก็แต่งหน้าจัดด้วย นี่เราจะมา มีเคล็ดลับในการรักษาความสะอาดของหน้ากันนะคะ ชึบ นี่ก็จะต้องแปะตรงนี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วิ แล้วก็ค่อยๆลูบออก แปะไว้นิดนึงแล้วก็ค่อยๆถูออก ดู หลุดง่ายมาก นี่นะคะ เช็ดเกลี้ยงหมดแล้ว ดูหน้านุ่มชุ่มชื่นเนาะว่าไหม เออจริงๆ ดูดิ นี่นะคะเราก็จะไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบาย